ญหายังเพียบ พี่เจ๋งครับรูเบน อโมริม เฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกุนซือแมนยูไนเต็ดออกมายอมรับครับว่าแม้ปีศาจแดงเวลานี้จะไร้พ่ายมาแล้ว5เกมแต่มันก็ยังมีปัญหาให้ กุนซือเคราสวยเนี่ยต้องแก้อีกครับทุกคนเดี๋ยวมาพูดคุยกันที่คลิปวิดีโอนี้ทุกคนครับจริงๆโอ้โหถ้าเราได้ดูเกมเมื่อคืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ถือว่าเป็นเกมที่ต่อสู้กันได้สนุกเหมือนกันนะแล้วตอนที่ผมดูเนี่ยเฮ้ยผมว่าแมนยูไนเต็ดเล่นถือว่าใช้ได้ครับอย่างแรกเลยพวกเขาขึ้นนำไปก่อนจากแรนเอ็มบิวโมอีกแล้วเอ็มบิวโมเพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมของพรีเมียร์ลีกมาเช่นเดียวกับกุนซือยอดเยี่ยมอย่างรูเบน อโมริมเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้ว เอ็มบิวโมมงให้แมนยูขึ้นนำไปก่อนแต่แม่ คือแม้จะนำไปก่อนได้ก็จริงครับแต่การไปเยือนสเปอร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเนี่ยก็เจอทีมเจ้าบ้านบุกกดดัน แต่แมนยูผมว่าพวกเขาก็เล่นกัน compact นะเกมรับพยายามช่วยกันอย่างเต็มที่เวลายืนเนี่ยจะยืนเป็นเหมือนกับเป็น unit เดียวกันเคลื่อนไปพร้อมกันขึ้นหน้าลงหลังทำให้ตรงกลางเนี่ยค่อนข้างแน่น แต่แหมสุดท้ายครับมันก็ยังต้านทานสเปอร์ไว้ไม่อยู่โดนยิงตีเสมอแล้วก็เจอแซงนำด้วยช่วง 90 บวกน่าจะบวก1ครับจากริชาร์ดิซอน ยิงเข้าไปสุดท้ายริชาร์ดิซอนถอดเสื้อดีใจแต่ว่าเนี่ยครับมาได้มาตายเดลิกมงเข้าไปให้กับแมนยูไนเต็ดไล่มา2-2จบเกม ปีศาจแดง เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ5 เกมชนะ3เสมอ2แม้จะไม่แพ้ใครแต่ความคิดเห็นหลังเกมครับหลังเกมอโมริมก็บอกว่าจริงๆทีมก็ยังมีปัญหานะไม่ใช่ว่าไม่แพ้มา5เกมเขาก็ไม่ได้ว่าจะพอใจกับผลงานในเกมนี้อโมริมบอกว่าโอ้เรายังมีปัญหาอีกเยอะเลยคือตอนเริ่มเกมเนี่ยเราทำผลงานได้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม้จะมีประตูแต่ว่าหลายจังหวะก็ยังคงต้องพัฒนามีหลายอย่างยังต้องแก้คือถ้าเราแบ่งออกไปเป็นส่วนๆในแต่ละเกมเนี่ยคือเราก็ไม่ได้ทำได้ดีทั้งหมดไหนจะต้องเปลี่ยนแฮร์รี่แม็กไกวร์เปลี่ยนคาเซมิโร่แล้วก็มาเสียประตูเร็วเบนจามินเชสโก้ก็ยังต้องเจ็บอีกโอกาสทองก็สร้างได้น้อยเหลือเกินแล้วการเล่นด้วย10คนแม้3คะแนนจะอยู่ตรงหน้าแต่เราก็ไม่สามารถไขว่คว้าได้แม้จะไร้พ่ายมา5เกมแต่แมนยูไนเต็ดยังมีปัญหาจะต้องแก้นี่ครับทุกคนรูเบน อโมริมกุนซือทีมปีศาจแดง